สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ เป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่จัดการศึกษาโดยยึดผู้เรียนเป็นเป้าหมายแห่งการพัฒนา มีเขตพื้นที่บริการจัดการศึกษา ครอบคลุม สี่ อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี ประกอบด้วย อำเภอวารินชำราบ อำเภอสำโรง อำเภอนาเยีย และอำเภอสว่างวีระวงศ์ มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แห่ง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบเอ็ด คน มีผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน มีบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสอง คน โดยแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในการบริหารจัดการออกเป็น เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วย หนึ่ง ศูนย์ จากนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิถีอนาคต วิถีคุณภาพ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ ด้วยนวัตกรรมการบริหาร เขตก้าวหน้า สร้างคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน ภายใต้นโยบาย สพท วิถีใหม่ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ปลอดภัยทุกคน ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ด้วย สาม มิติ สิบ จุดเน้น ดังนี้ มิติด้านการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ หนึ่ง โรงเรียนบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และระบบ เอส เอ็ม เอส เอส จุดเน้นที่สอง โรงเรียนมีระบบนิเทศภายใน ครู ผู้บริหาร ศึกษานิเทศทุกคน ใช้ระบบนิเทศ สี่จุดศูนย์ มิติด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน จุดเน้นที่สาม โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะ จุดเน้นที่สี่ โรงเรียนพัฒนาบุคลากร โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สู่สมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จุดเน้นที่ห้า ครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร จุดเน้นที่หก เด็กปฐมวัย มีการพัฒนาการทั้งสี่ด้าน อย่างสมดุลเต็มศักยภาพ จุดเน้นที่เจ็ด ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย คิดเลขเป็น จุดเน้นที่แปด ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร จุดเน้นที่เก้า ผู้เรียนมีผลการทดสอบด้วยข้อสอบมาตรฐานเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านร้อยละ หกสิบ มิติด้านการสร้างโอกาสแก่ประชากรวัยเรียนและความปลอดภัย จุดเน้นที่สิบ ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาสทุกคน ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้บรรลุจุดเน้นเป้าหมายที่กำหนดไว้ สร้างความสุข สร้างความภูมิใจ ดังวัฒนธรรมองค์กร สพท.แห่งความสุขที่เราร่วมสร้าง